สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่พิกัดนะคะคลอง30นะคะ ด้านหลังนะคะคือคลอง30นะคะตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ นี่นะคะคลอง30นะคะ น้ำเยอะมากๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบที่ดิน ติดคลองนะคะ แนะนำเลยนะคะที่นี่นะคะที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่ 5 แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ เดี๋ยวโมเมจะให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ นี่คือบรรยากาศคลอง30นะคะคลองใหญ่มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกนะคะ น้ำก็จะเยอะตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือคันกั้นดินนะคะ หลังคลองนะคะ ส่วนที่ดินของเรานะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ อันนี้คือรายงานกัน ล่าสุดเลยนะคะ จะเหลือ 5 แปลงนะคะ คือแปลงที่ 13 14 15 17 และแปลง 19 นะคะ เหลือ 5 แปลงสุดท้ายนะคะ จาก 24 แปลงนะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ 40 เมตรนะคะ ราคานะคะ 1,300,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะเราถมให้ลูกค้าฟรีนะคะ 70 เซนเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงนู้นนะคะ หน้ารั้วคาร์บอยนะคะ ถนนสาธารณะนะคะ 10 เมตรเลยนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ถนน 4 เลน ไฮเวย์สายใหม่นะคะ เส้นนย 2024 นะคะ วันนี้นะคะ เห็นวิวเขาด้วยนะคะนู่นนะคะ วิวเขาใหญ่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมย์นะคะ หรือ ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0631516399 นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาจับต้องได้นะคะ โมเมให้ทุกท่านดูนะคะ แปลงนี้คือแปลงที่ 14 นะคะ มีรถขับออกมานะคะ จากด้านนู้นนะคะ รอบๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ เข้ามาปลูกสร้างบ้านนะคะนี่นะคะ โมเมมีที่ดินนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้เลือกนะคะ สามารถเข้ากลุ่ม Open Chat ได้นะคะ เดี๋ยวโมเมจะลงไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ